สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวยๆ 9 โมงกว่า กำลังสิเดินทางกลับสะหวันนะเขต ตอนนี้ก็อยู่โนนสมบูรณ์เนาะ แถวปากช่อง แล้วก็ออกมาวิดจากทางแดง <coughs> รถรั่วอีกแล้ว แต่ว่าเป็นแนวนี้บัดนี้ ใครจะออกวิดทางแดงแล้วก็รถรั่วว่ะ ขาไปขามารั่วตีนหน้า ขากลับรั่วตีนหลัง โชคขนาดเลย เดี๋ยวใส่เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้อยู่โนนสมบูรณ์ จะ อันเด โชคเป็นแนวนี้ อันนี้ไปกะรั่วมากะรั่ว แต่ว่าโชคแท้เด้ เมื่อยเด้ อุกอ่างเอา ก็แต่มีฮ้านจอด <laughs> ก็แต่หัวถืกหม่อง ได้เปลี่ยนยางอีกแล้ว ขามาเปลี่ยนทางหน้า ขากลับเปลี่ยนทางหลัง โชค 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 คิดกังวลอยู่นะว่า โอ๊ย รถรั่วบ่น้อ ขี่มาว่าตีนนั่นสิค่อยๆ หน่อยหนึ่ง ใกล้สิฮอดทางยาง เพราะว่า เดี๋ยวเบิ่ง จอดเบิ่งยาง เพราะว่าลมเบิดแหละ โอ้ย ซอเมื่อยเด้ว่ะ จะแม่นโชค ตั้งอยากให้แต่เสียเงินรถก็ได้ กวดเบิ่งให้หน่อยเด้อ อย่ามีหนามหรือว่ามีสัง มันคือรั่วดีแท้ หรือว่ากงมันเป็นหยัง
บ่ ยางมันบาด
เออ ยางมันบาดเนาะ ยางมันต้องบ่ดี เอาตัวมันดีใส่ให้หน่อยดู
เออ ยางมันบาง
ยามมันโตนคุ้มแล้วมันนั่นน่ะเนาะ
กินไก่ไม่ว่ามันจะกลัวยางมันบาง
โอ้ย สำพอ
ยางมันบาง
ยางบาง เป็นนำยางบางพี่น้องเอ้ย ยางมันบ่ดีหั้นนะ มันโตนคุ้ม เพราะว่าทางเข้าบ้านก็ส่ำอุกกาบาต คุ้มแท้คุ้มว่า
แต่เดี๋ยวมันหนาๆ อัน
บางครั้งลงเมือนะก็ทางหน้าได้ ได้เปลี่ยนนะ
เออ
ฮอดหลัก 35 แล้วเบิดลมว่ะ มาขากลับเพราะว่ามาทางหลังอีก โอ้ย จะแม่นโชคเนาะ อุกอ่างเด้ สิฮอดสวรรค์จักโมงแล้วมื้อนี้ หัวหน้าก็โทรนำแหละ สรุปมื้อนี้ก็คือสิได้ครอบ บ่ได้เข้าเวียกแหละ ว่าสิให้ทันตอนบ่าย รถก็มารั่ว ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งสภาพความยุ่งยากลำบากของการเดินทางไปมา รถก็ยังมารั่วอีก กระเทินเปลี่ยนนั่นยางแล้วก็สิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยพี่น้อง เปลี่ยนบัดเดียวซะ มันเป็นอะไรแท้ ให้มันสะใจไปซะ มันอยากเปลี่ยนหลายก็ได้ ปลูกอ้างเอาน้ำรถ เลยให้ช่างเพิ่นเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปเลย แนวใดแท้ ฮอดสวรรค์เรียบร้อยแล้วเด้อ ฮอดแล้วฮะก็ฮอดจนเมื่อยแอแลพี่น้องเอ้ย